ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยกับเกม Identity V กันในวันนี้กันด้วยนะครับ ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับกับสำหรับการแนะนำตัวละครเนาะตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามัน เออเป็นสาย สายไหนดีอะปั่นปั่นไม่ช้าไม่ไวเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรเนาะเดี๋ยวผมไปอธิบายเนาะนั่นก็คือชาวสวนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้มันปรับมาใหม่ มันไม่เหมือนกับซีซั่นแรกๆเนาะ ซึ่งปรับมาค่อนข้างดีเลยซีซั่นแรกๆที่ผมเล่นนี้มันไม่มี skill อะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อทางด้านของ skill เนาะที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะ เอามาดูทางด้านของนักสัตว์เป็นหนึ่งนะครับเขาจะพกทางด้านของกล่องอุปกรณ์เนาะ สามารถใช้ทำลายเก้าอี้ได้เนาะแล้วก็จะ cooldown เป็น สิบสอง วิเนาะ skill ที่สองนะครับก็คือเป็นทางด้านของพิทักษ์นะครับก็คือคนสวนเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ต้าน damage ห้าสิบ วินะครับก่อนเริ่มเกมเอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไปนะครับหลังจากถูกผู้ล่าโจมตีหรือหมดเวลา แล้วก็นึกย้อนนะครับหลังจากความทรงจำหายไป ยี่สิบ วิคนสวนจะยืนอยู่ที่เดิม สอง วิเพื่อนึกย้อนหลังได้รับความทรงจำกลับคืนมา ห้า วินะครับทุกครั้งที่ย้อนสำเร็จการย้อนกลับถัดไปครั้งถัดไปเนี่ยก็จะช้าลง สิบ วิเนาะไอ้ skill นี้เป็นโล่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมต่อนะครับ skill ต่อไปนั่นก็คือเอ่อเขาเนี่ยจะข้ามหน้าต่างไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบริเวณนั้นมีเก้าอี้จรวดเนาะแล้วก็การนับถอยหลังของเก้าอี้เนี่ยนั่งได้นาน สิบ เปอร์นะเอาง่ายๆแล้วก็ การ เอ่อ จะทิ้งความเสียหายไม่สามารถซ่อมได้นับถอยหลังของจรวดลดลง สิบ เปอร์อันนี้ก็คือยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับ skill ส่วนไอตัวสุดท้ายก็คือเหมือนของไอ้นี่เลยนะหมอกับ ไอ้นี่ ไอแผนที่เลยนะวิ่งเร็วสองวินะครับหลังจากโดนตีเนาะ เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับซึ่งวันนี้ผมมาเล่นกันใน rank นะท่านผู้ชม rank ผมยังอยู่ที่ช้างอยู่เลยนะท่านผู้ชมไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับ เอาละดูเหมือนว่าจะหาห้องเป็นที่เรียบร้อยกับด่านโบสถ์สีชานะครับซึ่ง ฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับมีจิตรกรนักบวชหญิงแม่มดสาวแล้วก็คนสวนนะครับซึ่งเราเป็นคนเล่นในวันนี้นะครับนี่ฮะจะเห็นว่าตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะมี barrier ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมคือมันบล็อกการโจมตีได้นะแล้วก็ barrier จะหายไปหลังจากห้าสิบวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงหัวใจอยู่ใกล้เรานะท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะเป็นฆาตกร โจเซฟหรือเปล่าใช่ด้วยนะฮะเป็นโจเซฟนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมโดดหน้าต่างแล้ววิ่งฉีกมาเลยนะ จังหวะนี้นะครับแล้วก็ไอโล่เนี่ยมันมันจะหายไปนะท่านผู้ชม มันจะหายไปเนาะหลังห้าสิบวิแล้วก็เราต้องรออีกประมาณกี่วิเนี่ยผมจำไม่ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดเราพอเรารอไม่รู้กี่วิเนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆนะมันจะเป็นการ reload โล่ไอ้ barrier ขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนาะแล้วก็ไอ้ barrier เนี่ยมันจะอยู่ได้ถึงสูงสุดห้าวิเนาะก็ skill ที่สองสำหรับ เอ่อที่ผมอธิบายไปเมื่อต้นๆคลิปเนาะจังหวะนี้รู้สึกว่าเราจะโดนตีในโลกภาพถ่ายเนาะเดี๋ยวผมถอนเก้าอี้เลยนะซึ่ง ไอ้เครื่องมือของเขาเนี่ยคือเขาถอนได้ไม่จำกัดนะไม่มีบนหมดเลยนะถือคนถือว่าค่อนข้างดีเนาะไอ้ตัวนี้ผมมองว่าแต่แต่ก่อนเนี่ยมันไม่มี skill โล่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ มันมันก็จูงไม่ค่อยได้เลยเนาะแต่แต่แต่รู้สึกว่าไอ season หลังๆนี้มันปรับมาดีอยู่นะดีกว่าแต่ก่อนมากเลยนะ ซึ่งการถอนเก้าอี้ก็เร็วขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมและจังหวะนี้แม่มดสาวโดนอุ้มนะฮะในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม วันนี้ผมเดี๋ยวโหลดโลกขึ้นมาฮะเนี่ยฮะเรายืนอยู่เฉยๆแล้วโลกมันจะขึ้นมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปถอนเก้าอี้ก่อนนะไอตัวเนี้ยถ้าเกิดมันเหมือนเป็นตัวที่แบบบังคับให้ฆาตกรเอา ไอ skill ทางด้านซ่อมเก้าอี้มานะท่านผู้ชม แล้วจังหวะนี้ผม ถูกทางด้านของไอ้นี่นะท่านผู้ชม skill ของโจเซฟแล้วทำให้เลือดเหลือครึ่งเดียวนะท่านผู้ชมโจเซฟเห็นผมแล้วจังหวะนี้แล้วผมวิ่งมาทางนี้นะเราต้องมาเล่นตรงที่เราถอนเก้าอี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาเราล้มเนี่ยเขาจะได้จับเรานั่งยากนะจังหวะนี้โจเซฟหาเราไม่เจอหรือว่ากลัวไม้นะจังหวะนี้ แล้วผมก็วิ่งวนนะครับท่านผู้ชม วิ่งวนวิ่งวนอย่างนี้ยังไงโจเซฟโจเซฟหายไปไหนผมฉีกมาอีกแมตช์นึงเลยนะท่านผู้ชม เราต้องวิ่งให้ทั่วๆรู้สึกว่าเพื่อนเราจะปั่นอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะท่านผู้ชมฝั่งนี้เราเล่นได้นะแต่จังหวะนี้ผมเตรียมข้ามหน้าต่างแล้วผมก็กระโดดข้ามมาหนึ่งทีนะท่านผู้ชม วิ่งฉีกมาแมตช์เดิมเลยนะวิ่งฉีกมาที่เดิมเลยนะโจเซฟดูเหมือนว่าจะไล่ผมแล้วผมโหลดโล่เลยจังหวะนี้ อ่าแล้วผมให้เขาตีเลยนะท่านผู้ชม ปุ๊บเอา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 ยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวโจเซฟโจเซฟ นายนายนายไม่ต้องรีบก็ได้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้คือฆาตกรเขาเอาทางด้านของเออ เออไม่ใช่ teleport เออ blink นะผมเรียกว่า blink แล้วกันนะ blink ระยะสั้นเนาะ เขาไม่ได้เอาซ่อมเก้าอี้มานะท่านผู้ชม ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดฆาตกรไม่เอาทางด้านของซ่อมเก้าอี้มานี่คือ งานหยาบครับถ้าเกิดเจอทางด้านของชาวสวนเนาะ ตัวนี้ผมว่าดีไหมผมว่าก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันก็แก้ทางได้เนาะถ้าเกิดเราเอ่อฆาตกรเอาทางด้านของซ่อมเก้าอี้มานะ มันสามารถซ่อมได้เนาะแต่เขาเมื่อกี้เขาไม่ได้เอาทางด้านของซ่อมเก้าอี้มาเนาะเดี๋ยวผมปั่นไฟตรงนี้ก่อนเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวผมนี้จะโดน จับอุ้มในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม น่าจะโดนจับนั่งเก้าอี้ที่ใดที่หนึ่งนี่แหละผมว่านะ เดี๋ยวผมเอ่อตอนนี้เวลาโลกภาพถ่ายน่าจะเหลือครึ่งแล้วผมโดนนั่งไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้แม่มดสาวบอกให้ตามเข้ามาเนาะเขาจะรอชุบเราแน่นอนแต่ผมไม่ตามเนาะเพราะว่า ทางด้านทางฝั่งนี้เราถอนเก้าอี้ไปค่อนข้างแบบเยอะนะท่านผู้ชมเราไม่ต้องกลัวเนาะ แล้วนะเห็นไหมมัวแต่พูดปั่นตะระเบิดเลยเห็นไหม อ่าดูเหมือนว่านักบวชหญิงจะเจอทางลับแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดสาวโดนโดนตีโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ อ๋อโจเซฟจับอุ้มไม่ทันนะท่านผู้ชมจับไปวางนั่งเก้าอี้ไม่ทันเนาะจังหวะนี้ผมก็ล้มไปที่เรียบร้อยเนาะ แล้วผม recover เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมไปรีตรงไม้ดีกว่าเนาะเผื่อเพื่อนวิ่งมาแล้วแบบฆาตกรจับอุ้มแล้วจะได้พับไม้เลยนะ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจิตรกรจะวิ่งมาฮิวผมเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ทางด้านของแม่มดสาวปั่นไฟนะ โอ้ฮิวครับจังหวะนี้โอ้โหรู้สึกว่าโอ้โห ประชุมประชุมโดยไม่ได้นัดหมายจังหวะนี้ฮิวใครฮิวมันนะท่านผู้ชม ฮิวใครฮิวมันฮิวสองคนแต่ดูเหมือนว่าเสียงหัวใจฆาตกรมาแล้วนะท่านผู้ชมแล้วผมวิ่งเลยผมต้องวิ่งแล้วผม reload โล่จังหวะนี้ตึ๊บนี่มีโล่ขึ้นมาแล้วนะโล่มันอยู่ได้ประมาณห้าวินะท่านผู้ชมห้าวิเดี๋ยวมันก็หายเห็นไหม ตอนนี้ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบวิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วจังหวะนี้ดูเหมือนนักบวชหญิงจะฮิวให้ผมนะท่านผู้ชม โจเซฟ ตีทางด้านของจิตรกรล้มเป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้เก้าอี้เราถอนไปค่อนข้างเยอะเลยนะท่านผู้ชม โจเซฟจะไปวางทันหรือเปล่า จะวางทันหรือเปล่าจังหวะนี้ เพราะว่าแถวๆนี้คือเราค่อนข้างถอนเก้าอี้ไปเยอะนะ แล้ววางทันด้วยนะท่านผู้ชมอ๋อเก้าอี้ตรงนั้นนะที่เราไม่ได้ถอนไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราปั่นไฟเครื่องนี้เสร็จเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่สามเครื่องนะครับเราเหลืออยู่สามเครื่องเนาะถ้าเครื่องนี้เสร็จก็เหลืออยู่แค่สองเครื่องเท่านั้นนะ จังหวะนี้ดูเหมือนว่านักบวชหญิงจะไปช่วยนะท่านผู้ชมตอนนี้ดึงเชิงกันอยู่นะครับ ยังไงยังไงดึงเชิงแล้วโดนตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วจังหวะนี้นักบวชหญิงต้องวิ่งไปดึงทางด้านของนักจิตรกรไปที่เรียบร้อยเนาะทางด้านของโจเซฟตีทางด้านของนักบวชหญิงนะครับ รู้สึกว่าจะมีทางด้านของ perk ของท้ายนะท่านผู้ชมเลยไม่ล้มนะครับ เอาวันนี้โจเซฟน่าจะไล่ทางด้านของจิตรกร เป็นเป้าหมายหลักเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมว่าผมไปถอนเก้าอี้ตัวนู้นดีกว่าเนาะเพราะว่า เขาน่าจะเอามาวางไว้ที่เก้าอี้ตัวเดิมนะเดี๋ยวเราวิ่งมาเลยดูเหมือนว่านักบวชหญิงล้มนะฮะเขาไม่ไล่จิตรกรครับเดี๋ยวผมถอนเลยช่วยเพื่อนแบบถอนไปเลยครับยังไงยังไงทันไหมทันไหมแล้วทันด้วยนะท่านผู้ชมแล้วผมโดนตีมาหนึ่งทีนะผมโดนตีมาหนึ่งทีนะโจเซฟบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาวสวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วจังหวะนี้เก้าอี้นั้นเราก็ถอนไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าน่าจะหลุดนะครับนักบวชหญิงหลุดเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ นักบวชหญิงต้องวิ่งนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ ฆาตกรยังวางใครไม่ได้เลยนะคือวางได้แค่ทางด้านของจิตรกรแค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะ เครื่องเดียวนี่คือแบบโอ้โหงานหยาบมากสำหรับฝั่งทางด้านของฆาตกรนะท่านผู้ชม แล้วผมถอนให้หมดเลยครับ เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมเจอทางด้านของ น้องชาวสวนเนี่ยคือต้องเอาทางด้านของซ่อมเก้าอี้มานะท่านผู้ชม เก้าอี้มันไม่ได้เออ ไม่ได้ซ่อมแซมเองได้นะ คือมันต้องเอาไอ้นั่นมาซ่อมไอ้ความสามารถของฆาตกรอะที่มันมีให้มานะท่านผู้ชม แล้วจังหวะนี้นะบัวหญิงโดนจับอุ้มไปที่เรียบร้อยนะฮะแล้วแม่มดสาวโดนตีล้มในโลกภาพถ่ายนะท่านผู้ชม โจเซฟเอาไปวางเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับนักบวชหญิงนะฮะในเวลาไม่ช้าเขาก็จะล้มนะท่านผู้ชมถ้าไม่มีใครไปดึงออก จังหวะนี้แม่มดสาวก็โดนอุ้มมาอีกคนนึงนะท่านผู้ชม แล้วเพื่อจุดเครื่องในจังหวะนี้ครับไม่รีรอนะท่านผู้ชม เขาไม่รอนะท่านผู้ชมโอ้โห ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเออเวลาของโลกภาพถ่ายหมดนี้ล้มสองในเวลาอันสั้นเลยนะครับ จังหวะนี้แล้วผมเปิดประตูทางด้านนี้เลยนะผมเปิดประตูทางด้านนี้เลยนะ แล้วผมก็เตือนเลยนะว่าแบบเออมาทางด้านนี้นะว่าเราเปิดประตูอยู่ทางด้านนี้ เออ ทางด้านของจิตรกรบอกว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายนะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ล้มสองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมเปิดประตูให้เสร็จแล้วนะ ผมเปิดประตูให้เสร็จแล้วนะ แล้วก็เปิดได้เป็นที่เรียบร้อยรู้สึกว่าทางด้านของแม่มดสาวจะลบอยู่ใกล้เดี๋ยวผมไปฮิวนะท่านผู้ชม ไปฮิวให้เขานะ ต้องรอดสามนะท่านผู้ชมจังหวะนี้รอดสามก็ถือว่าชนะนะรอดสองคือเสมอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมฮิวไม่ได้เฮ้ยฮัลโหลเออ จังหวะนี้ก็จะฮิวได้แล้วนะท่านผู้ชมรู้สึกว่านักบวชหญิงจะลุกเองหรือเปล่าน่าจะลุกเองนะท่านผู้ชม แล้วผมถอนเก้าอี้ตรงนี้เลยเพื่อความปลอดภัยแล้วเห็นโจเซฟอยู่เมื่อกี้นะแล้วผมวิ่งออกเลยนะท่านผู้ชมเพราะเดี๋ยวเราล้มเนาะโจเซฟน่าจะตาแดงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมวิ่งเลย วิ่งเลยจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนว่าจะรอดสี่คนนะท่านผู้ชมเดาเหตุการณ์ว่าน่าจะรอดสี่นะครับจังหวะนี้แม่มดสาวทำอะไร รอ skill นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วกดสามขั้นด้วยเนาะ เดี๋ยวผมไปดูทางด้านของนักบวชนักบวชหญิงเนาะว่าเขาจะรอดหรือเปล่า อ๋อเขาลงท่อเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เอาเป็นว่าเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมใน ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับไว้เจอกัน